ตอนถูกถีบข้ามภพไปแบบไม่รู้เรื่องรู้ราว นั่นคือถูกส่งมาลงนรก แต่จริงๆ แล้ว ฉันอาจจะได้ขึ้นสวรรค์ก็ได้ โชคชะตาพาฉันย้อนกลับไปในอดีต ได้เรียนรู้ชีวิต ได้มีโอกาสรักกับคุณฉาย แล้วก็กลับมารักกับคุณฉัดในชาตินี้ ฉันคงทำบุญมาดีจริง ๆ แหละ คงไม่มีใครได้มีโอกาสรักผู้ชายคนเดียวกัน ถึงสองครั้ง สองชาติภพ
เกเดเกเด
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกๆคนด้วยนะครับ
ให้เขาปิดทีวีไหมคะ
เดี๋ยวมันมีสกู๊ปพิเศษ
ขอบคุณมากครับ
ยังไงคะ ยังไง
จริงๆมันมีแบบสังคม
ฟินไหมคะ สาววายสาววายสมองไหล
สมองไหลแล้วตอนนี้สาววายสมองไหลแล้ว
สมกับการรอคอย 300 ปีไหมคะ
หนึ่งวิ
แต่เธอก็ฟินไง
เออ ฟินสุ
เออ
ด ฟินสุด
อ่ะใครอีกวะ อ่ะแก๊งนี้เป็นไงได้กลับมาปัจจุบัน เป็นไงคะ
เป็นนางพยาบาลสาวเจ้าค่ะ
ๆ รับน้ำอะไรดีคะ เดี๋ยวฉีดยาให้นะจ๊ะ
มันดีไหมคะ
มันดีมาก สนุกมาก
วันนี้พี่แนทไม่มา แต่ส่งกำลังใจมา
เออ โอเค
คนน่าจะดีใจได้เจอลำเจียกอีกรอบ
ขอบคุณคนดูหน่อยจ้ะ
ขอบคุณที่ติดตามมาถึงตอนจบนะคะ
ขอบคุณคนดูนะ
หวังว่าทุกคนจะ happy กับตอนจบของพวกเรา
ใช่ค่ะขอบคุณ คิดถึงนะ ติดตามด้วยนะคะหมกวิก ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูนักแสดงทุกคนในเรื่องด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะรัก
ค่ะ